สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามาตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อ นะครับ คลิปนี้ก็มาดูนะครับ ก็จะไปชมคลิปนะครับ ก็ มาดูคำเตือนกันต่อนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลังนะครับ เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ นอกจาก กับแม่สูตรของเรานะครับ ได้มานะครับ แล้วก็มาลงที่ แบบของเรานะครับ ตัวเด่นหยิบมานะครับ ดับ10ดับหน่วยนะครับ มาจัดชุดเต็มนะครับตัดด้วยแต้มนะครับ แล้วก็ มาตัดด้วยเด่นปักหลัก นี่คือหลักหน่วยของเรานะครับ6 8 9 1นะครับ ตัดออกมาแล้วนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ เราตัดจาก แต้มมานะครับ ประมาณนี้ ที่มี 4ตัวนี้อยู่หลักหน่วยนะครับ ขอไปตัวนี้ผิดนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น 48 นะ ไม่ใช่ 84 นะครับเพราะ 8 อยู่ หลักหน่วยนะครับ 8 อยู่หลักหน่วยนะครับ คลิปก่อนที่ลงไปให้ผิดนะครับขอแก้ไขนะครับ ตัวนี้8 4เป็น 48 แทนนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ มาดูสูตรหลักหน่วยกันนะครับนี่สูตรหลักหน่วยที่เราได้มา6 8 9 1นะครับ3สูตรนี้นะครับตัดออกมานะครับ ก็จะได้ ตัวนี้ นะครับ ได้ที่1นะครับ ได้ที่9นะครับแล้วก็9งวดนี้ก็ได้0งวดนี้ได้7นะครับ งวดนี้ได้4นะครับ ส่วนงวดนี้หลักหน่วยเราได้6 8 9 1มาครับ เราจะมารอผลตรงนี้นะครับ ดูว่า มันจะเดินต่อให้เรานะครับถ้าเดินต่อ ถ้าเลข หลักหน่วยเดินต่อมันก็จะมาอยู่ในวงนี้นะครับ มาอยู่ในวงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตามต่อเลยว่ามันจะมาให้เราไหมครับ ส่วนคลิปนี้เราก็จะมาสรุปกันเลยครับ ใกล้วันละ สรุปที่ แต้มเด่นของเราครับ แต้มเด่นของเราก็จะมีแต้มนี้นะครับ แต้มเด่น ก็คือแต้ม5แต้ม7แต้ม8นะครับ สรุป2ตัวบน นะครับ งวดวันที่ 16/3/68 นะครับ สรุปในแต้มเด่นของเราเลยนะครับก็จะมี นะครับ ที่เด่นเด่น ที่เรา ไว้ใจได้นะครับ เราก็จะตัดจาก นี่เป็นหลักนะครับ เราก็ชอบตรงเลขเด่นด้วยนะครับก็จะมี เลขสวยของเรานะครับเด่นที่6นะครับ6 9นะครับ9 6นะครับเพราะว่า6กับ9มีทั้งหลักหน่วยนะมันก็เลยต้องกลับกันนะ6 9 9 6แล้วก็ อีกหนึ่งครับ1 6 9นะครับ8 9ก็น่าไม่8 9 8 9เป็นตัวเดียวพอนะครับเพราะว่า เราก็จะมี 26นะครับ ในแทบมันเป็น62นะครับแต่ว่า ตัวนี้มันเป็น6อยู่หลักหน่วยนะครับก็เป็น26แทนนะครับ ส่วนตัวอื่นๆก็ มีโอกาสมาเช่นกันนะครับ ตัวรองก็จะอยู่ในประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ที่ตัวรองที่แต้มเด่นของเราก็จะมี นะครับ ตัวรองก็จะมี78ตัวรองก็จะมีนี่ครับ78แล้วก็61 6ตัวนี้เราไป61ก็1 6 1นะครับ อันนี้89ก็จะมี98นะครับ ส่วน71 1ตัวนี้ก็เป็น71ตัวนี้0880ก็จะเป็น08 622 6อาจจะมีเบิ้ลอีกตัวนะครับ99นะครับ เพราะ9อยู่ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะสรุปให้ประมาณนี้นะครับ มันเลขมันเยอะตัวนะครับบางทีก็ สรุป ให้ได้ยากอยู่นะครับ เลขมันเยอะ ก็ไม่จำเป็นต้องเอาที่ สรุปก็ได้นะครับอาจจะมาหยิบที่แต้มไปก็ได้นะครับ มาหยิบที่แต้มหรือ มาคัดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ทุกท่านก็ไม่จำเป็นต้อง มาสรุปอย่างที่ผมนะครับเพราะ ต่างคนต่างชอบนะครับ ต่างคนต่างชอบนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่า มันก็จะมาประมาณนี้ก็เลยต้อง สรุปให้อย่างนี้นะครับ ก็เราก็คัดตัวเด่น ตัวรองไว้แล้วนะครับว่า ตัวเลข ก็จะประมาณนี้ ก็ ท่านไหนที่ยังไม่ กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับ เพื่อคลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นการ สรุป ล่างนะครับ สรุปที่ล่างนะครับวันนี้สรุปบนนะครับบนนะครับ ขอ ก็ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ได้นำไปพิจารณาก็นำไปใช้นะครับหรือไปเปรียบเทียบ กับ ช่องอื่นๆได้นะครับว่าตัวไหน ควรน่าจะเป็นนะครับ สูตร เลข เรียงมหัศจรรย์นะครับ ก็ เป็นอย่างที่แนวทางของเราทำนะครับทุกท่าน ก็คิดว่ามันจะเดินให้เรานะครับเพราะว่างวดที่แล้ว มันก็เดินให้เราอยู่แต่ว่า มันยังไม่เข้า ตรงนะครับมันยังไม่เข้าตรงเท่าไหร่นะครับ งวดที่แล้ว มันไม่เข้าตรงดีนะครับมันอยู่ที่ แต่แต้มเราเข้างวดที่แล้วแต่ว่าเราเพียงแค่ สรุป ไม่เข้าชุดสรุปแต่เป็น สรุปชุดตรงแต่ไม่เข้านะครับมาเข้าชุดรองนะครับงวดที่แล้วเข้าตรงนะครับ เดี๋ยวจะนำมาให้ดูนะครับ นะครับ งวดที่แล้วนะครับ 1/3 นะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับงวดที่แล้วนะครับ ที่เราสรุปให้นะครับ เข้าตัวตรงที่94นะครับ2ตัวบนนะครับ แต่งวดนี้ก็ขอให้มันเดินเหมือนเคยนะครับ ขอให้มันมาตัวเต็งเรานะครับอันนี้ก็เป็นตัวรองไปนะครับ ก็ ดู ท่านไหนจะแคปไว้ก็แคปนะครับ ฝากสรุปงวดวันที่ 16 เดือน 3 นะครับ ปี 68 ไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเจอกันหลังหวยออกนะครับ ก็ คลิปหน้าก็ จะไปสรุป สูตรล่างให้นะครับ สรุปล่างนะครับ คลิปนี้ก็ชม สรุปบนไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็ ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ